ตื่นมาคุย ตื่นมาคุย
มาคุยกับแขกรับเชิญของเราดีกว่านะคะ
ค่ะ
พระเอกตลอดกาลพี่หนุ่ม สันติสุขค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่หนุ่ม
นี่พี่หนุ่มลูกสามแล้ว
ลูกสามแล้ว
พี่หนุ่มถ้า
อายุเท่าไหร่บ้าง
มายืนกับน้องเมื่อกี้นี้ดูแยกไม่ออกเลยนะใครเป็นใคร
เหรอฮะ แยกยังไง
แค่นี้พี่หนุ่มก็น่าจะรู้แล้วนะคะว่าอาไก่เนี่ยคบได้หรือไม่ได้นะคะ
ใครหนุ่มใครเด็ก
คนแบบนี้เนี่ยอ
ได้ไง
อยู่นานอยู่นาน
ยู่ได้นานอยู่ได้นานครับ
เอ๊ะแต่เมื่อกี้ถามว่าอะไรนะมีลูกกี่คนใช่ไหม
นานใช่ลูกสา มอายุเท่าไหร่แล้วบ้างคะ
ลูกสามแล้วครับ ก็คนโตก็น้องโฟกัสก็ 11 กว่าแล้วครับมกรานี้ก็ 12 ใช่ครับก็เป็นนักกีฬาว่ายน้ำของโรงเรียนแล้วก็
น้องโฟกัส เห็นว่าชอบว่ายน้ำใช่ไหมคะ โอ้โห
เรียนเต้นด้วยอยู่บางกอกแดนชอบเต้น
โอ้โห
ว้าว
ผู้หญิงใช่ไหมผู้หญิงอ๋อ
ผู้ชายครับ
ผู้ชาย
ผู้ชายผู้ชายอ๋อ
ผู้ชายหมดเลย 3คน
ผู้ชา ย
อ๋อ
นี่ฮะคนโต
แล้วก็มีแฝดด้วยนี่
มี
แล้วก็คนเล็ก
พี่
แฝด
น้องฟอสกับน้องเฟรมเป็นฝาแฝดกัน
ค่ะแล้วมีโอกาสแบบจะให้เข้าวงการบันเทิงไหมอะคะ
อืม โอ้
ก็รู้สึกว่าน้องฟอสน้องเฟรมนี่เขามีแววนะเขาก็ชอบให้เขาเรียนเปียโนเขาชอบร้องเพลง
อ่
อ๋อเหรออุ้ยดี
ค่ะ
เวลาอาบน้ำอะไรอย่างเงี้ยก็จะร้องอ้าแจ๊ไปด้วย
จัง
ค่ะ
ตลอดเวลาอารมณ์ดี
นี่เขาบอกว่าครอบครัวนี้น่ารักมากเพราะว่าพี่หนุ่มเนี่ยเขาเชื่อว่าการกอดเนี่ยคือการแบบกระชับ
อ่าฮะ
อือหือ
สัมพันธ์
ใช่ครับ
ที่ดีที่สุดในครอบครัวใช่ไหมคะกอดลูกใช่
อันนี้คือกอดลูกนะไม่ใช่ไปกอดคนอื่นนะฮะอันนี้
ยังไงคะเล่าให้ฟังเรื่องนี้หน่อยได้ไหมคะ
ก็คือ การกอดเนี่ยมันมีมาตั้งแต่ เวลาเด็กเขาอยู่ในท้องนะเขาจะมีสารสัมพันธ์กับแม่แล้วก็เขาบอกว่าการกอดเนี่ยมันจะทำให้เด็กเนี่ยสร้างเซลล์เส้นประสาทอะไรที่ดี
ครับ
อ
ค่ะ
กับความรักผูกพันสมอง
ืม
ค่ะ
พัฒนาดีขึ้นดีทุกอย่างก็คือได้รับความอบอุ่นจากพ่อ
ค่ะ
คุณพ่อ
แม่
แล้วถ้าสมมติพี่หนุ่มมีลูกหน้าตาแบบนี้หุ่นแบบ
อ๋อ
อ๋อ
นี้กอดไหมคะ
จะกอดยังไงให้ลูกรู้สึกว่ากอดยังไงรู้สึกลูกแบบอบอุ่นพ่อหนุ่มอะไรเงี้ย
อ่ะไหนลอง ให้กำลังใจให้กำลังใจอ่ะ
กอดกอด
อ๋อต้องสาธิต
กอดกอดกอด
กอดหน่อยแล้ว
ด้วยต้องสาธิตด้วย
พ่อผมเครียดแล้ว
เดี๋ยว
เฮ้ยเดี๋ยวพ่อปวดอะไรผมเดี๋ยวก่อน
ลูกกอดไม่ไหว ยังกอดโอ้นี่แจ็คแฟนฉันเหรอฮะอันนี้
นี่
เป็นผู้จัดละครนี่ใช่หรือเปล่าเนี่ยโอ้โห
โอ้ยเอ้ย
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะ
เฮ้ย
เอ้ยเดี๋ยวจะเป็นเดี๋ยวจะ
จัดละครแล้วเหรอ
ใช่
เป็นละครอะไรอ่ะ
ละคร เป็นละครลิงนะฮะ
ไม่จัด
จะบ้าเหรอ
จัดได้แต่ว่าเบี้ยวค่าตัวหรือเปล่าอันนั้นคืออีกเรื่องหนึ่งค่ะพี่
อีกเรื่องหนึ่ง
ไม่พี่หนุ่มเมื่อกี้เขาเดินเข้าไปนี่เรา
หนุ่ม
ครับผม
ใช้เท้ายันออกมาหรือว่ามือผลักฮะเมื่อกี้
มือครับมือ
คือนึกว่าจะมาฆ่าผม
อ๋อมือ อ๋อ
ไม่มีครับผม
ไม่เป็นลูกเนี่ยต้องกอดเนี่ย
นึกว่าจะมา
ถ้ากอดกัน
เราต้องกอดเนี่ยกอดนี้สมมติ
ไหนลองกอดสิกอด
ผมอยากรู้ว่าแสดงความรัก
กลับบ้านเนี่ย กลับบ้านเป็นไงลูกก็
พ่อผมเครียด
กอด
ต้องกอด
เรื่องเรียนอ่ะพ่อ
เนี่ยกอด
เฮ้ยไม่จับตูดพ่อ
อันนี้ไม่ใช่ไปจับตัว
อ๋อ
ไม่รู้ของพ่อใช่กอดกันทุกวันนี้จะดีมากเลยนะ
อันนี้ไม่ได้ละอันนี้ไม่ได้ ไม่ได้
แต่
ใช่
ฮะ
ผมอะเล่นละคร
แต่เด็กผู้ชายเนี่ยบางทีไปกอดเขาเนี่ยเขาจะมีเขินๆเหมือนกัน
ฮะ
ค่ะ
เวลาเขาโตแต่ตอนหลังเนี่ยอธิบายให้เขาฟังว่าเนี่ยพ่อแม่กอดเพราะว่าพ่อแม่รัก
อ๋อ
ครับพี่
ค่ะ
ใช่
เขาก็จะยอ
ครับ
มกอด
ใช่แต่ว่าต้องปลูกฝังไว้อย่างนี้ตั้งแต่เด็กนะเพราะว่าลูกบางคนลูกชายเนี่ยไม่ยอมให้พ่อแม่กอดไม่ยอมให้หอม
ครับ อาย
คิดว่าคิดว่า
อายอะเนาะ
นี่ไง
ไม่เป็นไรหรอก
เขิน
ถ้ากอดแต่เด็กก็หายเขินไปพี่หนุ่มโอ้โห1
น่ารักดี
ปีนี่มีละครหมื่นกว่าเรื่องเลยเหรอฮะ
เดี๋ยวเนี่ยเราเจ็กหนีอย่างเงี้ยทุกที
อันนั้นจะแบ่งอะไรไง
8 เดือนมี
เลย
คนอย่างนี้เนี่ยชอบจริงๆ
ถึง
จริงอ่ะ
แล้วชอบมาก
8 เดือนมี10
อยู่นาน
เรื่องพี่หนุ่มให้คิวยังไงเนี่ย
นี่เมื่อกี้แอบกระซิบแล้วมากกว่า10
ว่า
เรื่อง
มากกว่า10 เรื่องเลยเหรอ
อ้าว
ก็มีปิดไปบ้างแล้ว
อ๋อ
ค่ะ
โอ้โอ้
ก็ตอนนี้ก็คือละครเยอะนะตอนนี้ทีวีเขามีหลายช่องเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้ก็เล่นครบแล้วเหลือช่องการ์ตูนเน็ตเวิร์กยังไม่ได้เล่น
พี่ฮะถ้าเล่นนะถ้าเล่นเป็นโดเรมอนเราอย่าไปเล่น
National Geographic
แต่เขาบอกว่าพี่หนุ่มเนี่ยทำงานถึงทำงานหนักหรืออะไรยังไงก็
ครับ
ครับ
ใส่ใจสุขภาพม
ใ
ก
ครับ
จ
ดูแลทุกคนเป็นคุณพ่อสมัยใหม่มาก ยังไงคะพูดถึงเรื่องสุขภาพหน่อย
อืม
เรื่องสุขภาพนั่นก็คือสิ่งที่เราคล้ายๆ
ค่ะ
input เนี่ยสิ่งที่เราเอาเข้าไปเนี่ย
ค่ะ
ครับ
มันง่ายแต่สิ่ง
ค่ะ
ค่ะ
เวลามันเยอะเกินแล้วจะเอาออกเนี่ยมันยากมันจะเสียเงินเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ค่ะ
เราจะต้องมาดูแลเรื่องอาหารการกินที่เราเข้าไป
ค่ะ
อ่า
เราก็เลยมีตัวช่วยที่พี่หนุ่มเองก็เป็นลูกค้าเหมือนกัน
คุณหนุ่มบุญชู
นั่นก็คือกระทะโค
จ้ะ โอริคิง
เรียคิง
ย้ายที่กันเลยดีกว่
อ่
อ
แต่วันนี้
า
า
ันนี้ครับ
พิเศษมากกระทะโคเรียคิง
วันนี้พิเศษจริงครับต้องบอกว่าวันนี้เราเอากระทะโคลีคิงรุ่นใหม่มานำเสนอนะครับผม
ยังไงยังไง
ค่ะ
นี่พี่หนุ่มมันต่างจากรุ่นเก่าไงพี่กระทะโคลีคิงรุ่นใหม่
นี่รุ่นใหม่นี่เป็นเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดจากเกาหลีเลยนะ
ฉันอยากได้
ครับพี่
ครับเขาผ่านการเคลือบนะครับนี่สังเกตจะเป็นหินเงินแล้วก็หินทองนะฮะมี2สีเคลือบถึง7ชั้น
ค่ะ ใช่
ว้าว
นะฮะ
อันนี้ไม่เหมือนของเดิมของเดิมเราบอกว่า8ชั้นแต่อันนี้7ชั้นแต่ว่าดีกว่า
ครับ 7 ชั้นแต่มีประสิทธิภาพกว่านะฮะ
กล่องยังคนละสีนะ
มีจะประสิทธิภาพมากกว่าแล้วก็น้ำหนักเบานะฮะน้ำหนักเบานี่สามารถใช้มือเดียวสามารถทอดแล้วก็
ค่ะ
ใช่
กระดกแบบเชฟอย่างนี้ได้เลย
ครับพี่
ซึ่งของใหม่เนี่ยใช้ได้ทั้งเตาแก๊สและก็เตา
ใช่ครับ
ค่ะ
ไฟฟ้านะคะ
เตาแก๊สก็ได้เตาไฟฟ้าใครพวกอยู่คอน
สะดวก
เนี่ย
โดใช้เตาไฟฟ้าก็ได้
เออ
อันเนี้ยใช้ได้ดีเพราะว่าใช้กับเตาไฟฟ้าได้
ยังไง ยังไง
ครับ
เพราะว่าหนูอยากได้มานานแล้วสำหรับหนูเองนะไม่ใช่ของที่บ้านนะ
เออ อืมพี่ด้วยพี่ด้วย
ที่บ้านหนูมีเยอะแต่ว่าอันเนี้ยใช้กับเตาไฟฟ้าได้แล้วก็ดีกว่าเดิม5เท่าใช่
ครับ ใช่ครับ
เออ
ไหมคะ
ใช่แล้วครับแล้วก็อันนี้ก็คือไม่จำเป็นจะต้องใช้น้ำมันเพราะว่าสิ่งที่ทำลายสุขภาพที่สุดนะครับนั่นก็คือ
อืม
น้ำมัน
น้ำมัน
ถูก
เนาะ
เวลาเราผัดเราทอดอะไรใช้น้ำมันเยอะเนี่ยมันก็จะ
ต้องค่ะพี่หนุ่ม
อ่า
เข้ามาในร่างกายเป็นคอเลสเตอรอลเป็นโรคความดันเป็นอะไรต่างๆอันนี้ไม่ต้องใช้น้ำมันเลยทอดไข่ทำอะไรแล้วก็พอเสร็จปุ๊บก็เอาทิชชู่เช็ด
ถูก ใช่ ค่ะ
โอ้
ค่ะ
ไม่ต้องทำอะไรแล้วก็
ค่ะ
ทำความสะอาดง่าย
ไม่ต้องกลัวว่าจะเป็นเชื้อโรคไปอะไรเพราะเขาเคลือบมี silver
Nano Silver
Nano Silver
nano ครับ
Coating ใช่นวัตกรรมอันนี้ดีมาก
ก็ทำให้ไม่มีเชื้อโรค
คุณสมบัติรุ่นใหม่ก็คือมีเยอะกว่าเก่าเลย
ค่ะ
มีเยอะกว่าเก่าแล้วก็เป็นเทคโนโลยีล่าสุด
มีเยอะกว่าเก่า
ครับพี่
ค่ะแล้วเวลาพี่หนุ่มทำกับข้าวนี่คือทำอะไรบ้าง
นะฮะ แล้วก็มีแผ่นกระจายความร้อนด้วย
อ่า
ใช่
ก็ส่วนใหญ่แล้วถ้าเป็นลูกเนี่ยเขาจะชอบไข่เด็กก็จะชอบไข่เจียว
ค่ะ
ค่ะ
ไข่ดาวไข่
อืม
อืม
ตุ๋นไข่ต้มแล้ว
ครับ
ค่ะ
ซึ่งทุกอย่าง
ก็บางทีมีผัดได้
ทำได้ในนี้
ทำจากกระทะนี้หมด
ทำได้ในนี้อันนี้ทำได้ทั้งต้มก็ได้ผัดก็ได้
ต้มก็ได้
ค่ะ
ค่ะ
ทอดก็ได้
อือหือ
แกงทำได้
ไม่ต้องใช้น้ำมัน
ทุกสิ่งอย่าง
หมดทุกอย่างเลยไก่ควรม
ใช่ครับ
แต่ชอบตอนที่ทอดเราไม่ต้องใช้น้ำมันเนอะ
ี ใช
ฮะ
่
แล้วต้องขอบคุณมากเลยทางรายการได้เห็นมา2 วันให้อาฟรี1 ชุดอ่ะโอ้โห
เดี๋ยว
ตอนไหน ตอนไหน
นี่ไม่แต่เอาจริงป่ะ
อาไก่คะพวกพิธีกรนะเขาต่อคิวรอกันตลอด
อ่ะ โอเคโอเค
แม่กิฟซื้อไป15
เวลา
โอเคโอเคอามา
ใบแล้ว
เนี่ย
ต่อคิว
อันนี้นี่ขายดีอันดับหนึ่งในเกาหลีเลยนะ
ต้องต่อคิวค่ะเพราะวันนี้กิ๊บขอแล้ว
นี่ไง
ครับเป็นอันดับหนึ่ง
ใช่ไง มันจะ
นี่น่า
เลยนะฮะ
มาขออะไรได้ไง
จะอันดับหนึ่งในเมืองไทยด้วยเหอะ
ดัง
ใช่
เออ
กว่า
แล้วฮะ
คิวนาน
ดาราบางคนเนี่ยกระทะเนี่ย
น้ำหนักเบามาก
นี่ไปเกาหลีมาลงเครื่องปุ๊บอันยอนเซโยกระทะนี้ดี
เป็นไง
ยืนอยู่ที่สนามบิน
เน่
ดีดีเน่
เลย
อันนี้แต่งเรื่องแต่งเรื่อง
แต่งเรื่องมา
แล้ววันนี้มีโปรโมชั่นพิเศษให้กับคุณผู้ชมไหมคะ
ก็อันนี้นะครับเป็นกระทะที่ไม่มีวางขายที่อื่นนะครับต้องมีขายต้องเป็นเบอร์โทรศัพท์นี้เท่านั้นนะครับ
ค่ะ
ครับ
02 126 3111 แล้วก็ 02 305 8666 เฉพาะในรายการนี้ราคาที่เกาหลีนะครับอัน
ค่ะ
ค่ะ
นี้ 15,000 บาทที่เป็นเงินไทย
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
แต่เราไม่ขายเรา
อือหือ
ค่ะ
มาขายเพียง 3,290 บาท
ถ้าโอ้โห
ค่ะ
40 สายแรกโทรเข้ามา
นี่
รับไป2ใบเลย
หนึ่ง
ซื้อหนึ่งแถม
แถม
แถม
หนึ่ง
หนึ่งครับ
หนึ่ง
ใช่เอ้ยนี่หนูบอกเดี๋ยวหนูขอบอกก่อนม้า
โทรกันใหญ่ละ
มาไม่ต้องโทร
มา
ไม่ต้องโทรสั่งให้หนูมาโทรแต่ของม้าพอเพราะว่าหนูสั่งกับเขาแล้วนะ
อ่า
เออ
เดี๋ยวซ้ำซ้อน
แม่กิฟต์ต้องโทร
อ๋อเหรอ
นี่ไงอาไก่
สั่ง
หนูชอบ
กำลังจะโทรไม่ฝากอาไก่ล่ะจะไม่ต้องจ่ายตังค์
อี รีบโทรมาแล้ว
พูดเป็นภาษาจีน
อีรีบโทรมาอีขาเลยไหมแม่คังยีอีกยีรักษาอีกลิกเบอร์หนึ่งคังยีซาคังโงปล่อยลักลักลัก
ภาษาอะไรเนี่ย
สาจีน
ภาษาจีน
ไอ้งงต้องขังหยีเลย
นี่แจ็คนี่เอาไปใช้นะรับรองว่าหุ่นจะเพรียวดีเลยเพราะว่าลดการใช้
ใช่พี่หนุ่มเพราะว่า
อ๋อ
น้ำมัน
ดูแลสุขภาพไงฮะ
ครับ
ย้ำเบอร์อีกทีดีกว่าครับผม0
021263111 023058666 ครับ
ซึ่งขึ้นอยู่หน้าจอแล
เขาบอกว่าส่งฟรีด้วยนะ
้ ว
อ๋อเห
ใช่ครับ
พี่
รอ
ใช่ค่ะ
หนุ่มฝากถึงคนดูแลสุขภาพคนรักสุขภาพหน่อยดีกว่า
ใช่แล้วก็อย่างที่พูดไปนะครับเวลาเราเอาอินพุตเข้าร่างเนี่ยมันง่ายในการกินเนี่ยถ้าเรารู้จักเลือกกิน
ค่ะ
ค่ะ
ถูกต้อง
เพราะเวลาเอาออกเนี่ยมันแพง
โอ้โหยาก
ค่ะ
มันออกมันแพงมันเป็นแสนหมดเป็น
มาก
ค่ะ
แสนนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูแลสุขภาพด้วยการใช้แค่เปลี่ยนกระทะใบเดียวนี่เปลี่ยนชีวิตเลยนะครับ
ครับ
ใช
ค่ะ
ต้องแล้วครับ
เปลี่ยน่ชีวิตเพราะว่าไม่ต้องใช้น้ำมัน
ใช่ พี่หนุ่มทุกวันนี้ยังมีคนเรียกพี่หนุ่มบุญชูอยู่ไหมคะ
ค่ะ
มีครับไป
ต้อง
ไป
แล้ว
มีไหม
ต่างจังหวัด
ต่างจังหวัด
ล่ะ
เนี่ยเขาจะโอ้โหพี่หนุ่มโอ้ยดูบุญชูมาตั้งแต่ผม
ไงยังมีคนเรียกอยู่ พูดเนอร์เลยพูดเนอร์เลย
เอาพูดเนินหน่อยได้
พูดเนอร์
เด็กๆสวัสดีจ้า
ไหม
เอ้
เนี่ยบุญชูบ้าน
ย
เออ
โค้งจ้า
นี่
ว้าว
คนนั้นก็มาคนนี้ก็มาส่วนอัน
นี่
มา
นี้เป็นหมู
เนี่ยแต่ดูสิว่าหน้ายังเหมือนเดิมดูหนุ่มเหมือนเดิมเลยเนี่ยเพราะ
เป๊ะเป๊ะ
โอ้โห
ว่าพี่หนุ่มอะใส่ใจสุขภาพ
รู้แล้วให้พี่
ใช่แล้วฮะ
คิดว่า
หนุ่มย้ำ
ต้องดูแล
จริงๆ
โปรโมชั่นเป็นเสียงเนอๆได้ไหมเป็นบุญชู
สุขภาพ นะครับ
เป็นบุญชู
ก็โทรมาตอนนี้นะครับรับไปเลยนะครับ
เฮ้ยน่ารัก
021263111 023058666 2 เบอร์นี้เท่านั้นนะครับรับไปเลยนะครับราคา
เออ
3,290 บาทรับไป2ใบไม่เสียค่าส่ง
เออ
จ๋า
รูดการ์ดก็ได้นี่
จ๋า
นี
40 สายแรกเท่านั้นเหรอพ่อ
่
40 สายแรกเท่านั้น
จ๋า
ราคาตอนแรกนี่เป็นหมื่นเป็นหมื่นตอนนี้เหลือเป็นพันเอง
จ้า
เนี่ยอะไรต้องการอะไรเราต้องการอะไรจากสังคม
เราอยากจะบอกว่าให้รีบโทรมา40สาย
นี่แหละโทรมาเลยอย่างน้อยก็นี่เจอกิฟต์สอยละ2
เออ
อัน
สอย
สอย
สอยละ
เฮ้ยสอยเผื่ออาด้วยนี่
อาจ่ายเองอาจ่ายเองค่าตัวอาก็มีอาก็ไปซื้อเอาเอง
โอ้ของดีใครก็อยากได้นะโอ
ต้องครับอา
จริงค่ะวันนี้ขอบคุณพี่หนุ่มนะคะ
้เห็นไหม ครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณครับพี่หนุ่มครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณที่มาแชร์เรื่องดีๆกับเรานะคะ
ตื่นมาคุย ตื่นมาคุย